ตานัง สัตตานังมันเป็นยังไงสัตตานัง กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่มีหรอกสัตตานัง มันก็คือวิญญาณมารับรู้วิญญาณเองนั่นแหละ จริงๆมันถูกนะ คำนี้มันถูกก็คือวิญญาณมารับรู้วิญญาณนั่นแหละ แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่มันมาหลงติดวิญญาณ ไอ้ตัวนั้นจริงๆอาศัยความไม่รู้เป็นปัจจัย พอมันมาหลงติดจึงถูกเรียกว่าสัตว์ สัตว์คือผู้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็คือผู้ไม่รู้นั่นแหละ สัตว์คือผู้ไม่รู้ คือผู้ยังหลงติดโสดาบันก็ยังเป็นสัตว์ สกทาคามีก็ยังเป็นสัตว์อนาคามีก็ยังเป็นสัตว์ ผู้ที่หมดสิ้นจากความเป็นสัตว์คือพระอรหันต์กลุ่มเดียวเท่านั้นนอกนั้นเป็นสัตว์หมด ปุถุชนก็เป็นสัตว์ คำว่าสัตว์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเดรัจฉานอย่างเดียวสัตว์ในที่นี้แปลว่าผู้เวียนว่าย โสดาบันก็ยังเวียนว่ายแต่มีที่สุด ที่ถูกกำหนดไว้แล้วชัดเจนว่านานสุดไม่เกิน7ชาติ มันจะมีอยู่3ประเภทโสดาบัน ประเภทหยาบสุดก็คือเกิดนานสุดไม่เกิน7ชาติประเภทรองลงมาก็เกิด2ชาติบ้าง3ชาติบ้าง ในมนุษย์บ้างในเทวโลกบ้าง7ชาติก็ในมนุษย์บ้างเทวโลกบ้าง แล้วก็มีพวกเอกพีชีพวกละเอียดสุดเอกพีชีเกิดในความเป็นมนุษย์คราวเดียว เอกพีชีเอกะแปลว่าหนึ่งอยู่แหละพีชีก็ชีพมันแหละชีวิตหนึ่ง เกิดมาอีกแค่หนึ่งครั้ง ในความเป็นมนุษย์ด้วยนะไม่ใช่ความเป็นเทวดา เพราะความเป็นเทวดาหนึ่งชาติมันจะเป็นกลุ่มของสกทาคามี สก ทาคามี <coughs> ลงไป หารากศัพท์ของคำว่าสกะดูสกทาคามีแปลว่าอะไร ยังมีคามีคล้ายๆกับอนาคามี แต่ว่ามันยังไม่สิ้น กามยังไม่สิ้น อนาคามีกามมันสิ้นแต่สกทาคามีเป็นผู้กำลังทิ้งกาม มันเลยมีตัวบาลีที่มันคล้ายๆกัน พระศาสดาท่านบัญญัติชื่อตาม คุณสมบัติ โสดาบันก็ เสียงแรกที่ฟังแล้วเข้าใจ ยังให้หมุนไปในธรรมจักรธรรมจักรก็คือปฏิจจสมุปบาท ตัวนั้นแหละคือตัวธรรมังผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นได้ขึ้นชื่อว่าเห็นเรา ในคำของพระพุทธเจ้า ตัวธรรมจักรก็คือปฏิจจสมุปปนธรรมนั่นแหละใครเห็นปฏิจจสมุปปนธรรม คนนั้นก็ได้ขึ้นชื่อว่าเห็นเรา คือตถาคตคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นไหม ไอ้ตัวสัตตานังเนี่ยมันก็อาศัยวิญญาณนั่นแหละรู้วิญญาณเอง แต่พอมันรู้มันวิมุตติ มันก็ปล่อยความเป็นเราทุกอย่างแต่มันก็ยังใช้มือโกอยู่ไหมตอนมันเดินมรรคมันยังเป็นมือโกอยู่ไหม มันก็ยังเป็นมือโก ต้องเป็นมือโกภายใต้ความรู้ว่ามือโกไม่ใช่ฉันแต่มันยังต้องใช้งานอยู่ไงเพราะมันยังต้องเดินมรรคอยู่ มันยังแข่งอยู่ไงยังแข่งต้องแข่ง ต้องจับฟุตบอลอยู่เป็นธรรมดา แต่ถ้าเกิดมันเลิก เป็นนักฟุตบอลน่ะมันจำเป็นไหมล่ะจำเป็นจะต้องไปอะไรไหม เฝ้ารอวันตายใช่ไหมก็แค่ทำหน้าที่ ก็ใช้ขันธ์ห้าทำหน้าที่รอวันตายโดยที่ไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง <coughs> เห็นเขามาดีเบตกัน เดี๋ยวนี้อาจารย์เบียร์ก็เลยดังกันไปใหญ่เลยนะ จริงๆอาจารย์เบียร์เนี่ยมีข้อที่จะติแก อยู่หลายเรื่องอยู่ เพราะว่า แกเอาจับสองฝั่งมาคือฝั่งทางพระกรรมฐานสายวัดป่า กับทางพุทธวจนะ เอามาใช้ แต่แกไม่ได้แตกฉานทั้ง แบบละเอียดทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝั่ง พอไปเจอดร.ณัฐนันท์ แกก็เลยไม่สามารถที่จะอธิบายได้โดยละเอียดพอดร.ณัฐนันท์แกเอาหลักวิชาการในคัมภีร์ หลักคือพระไตรปิฎกมาพูด เอาแค่เรื่องชื่อเฉยๆก็ไปไม่รอดแล้ว พอคำว่าพุทธวจนะ ถ้าเอามาใช้เป็นภาษาไทยมันต้องเติม สระอะเข้าไปด้วยเนาะคุณครูเนาะถ้าเกิดเขียนพุทธวจนมันก็อ่านว่าพุทธวจน พอเขาเปิดทางให้ว่าถ้าเกิดมันเป็นชื่อเฉพาะเหมือนกับเป็นโลโก้เป็นอะไรมันก็ใช้ได้ก็ไปกับเขา ไปยอมรับซะก็เลยเขาก็เลยเอามาขายเลยทีนี้ ว่าพุทธวจนะเป็นแค่โลโก้ ทีนี้เสียไหมเสียไปถึงตัวจริงเลยนะเสียไปถึงส่วนของพุทธพจน์เลย เพราะความไม่แตกฉานในส่วนของทฤษฎี ซึ่งทฤษฎีในพระไตรปิฎกเนี่ย จริงๆมันต้องศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ ความเป็นมาเพราะว่าการบันทึกข้อความในพระไตรปิฎกมันไม่ใช่ว่า มันจะมีเฉพาะคำของพระพุทธเจ้ามันถูกแบ่งส่วนเป็น พุทธพจน์คือคำพูดของพระพุทธเจ้าอย่างเดียว อรรถกถาคือคำอธิบายความของอาจารย์ยุคหลัง ฎีกาก็คืออาจารย์ยุคหลังมาอีกอธิบายส่วนของ อรรถกถา อนุฎีกาก็อธิบายมาอีกตั้ง3ชั้น4ชั้น ซึ่งมันก็เมื่อมันมีการอธิบายด้วยบุคคลที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า มันก็แบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือ ท่านแปล ส่วนที่เป็นคำของพระพุทธเจ้า ส่วนหนึ่งก็คือเสริมความรู้ตัวเองเข้าไป ในทุกชั้นอรรถกถาก็เสริมของตัวเองเข้าไป ฎีกาก็เสริมของตัวเองเข้าไปอนุฎีกาก็เสริมของตัวเองเข้าไป นั่นมันคือ ข้อมูลที่มันอยู่ในพระไตรปิฎก ซึ่งมันเสริมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง มาถึง แม้กระทั่งองค์ความ ข้อมูลบางอย่างพระไตรปิฎกในไทยที่มีการสังคายนาในไทย ก็ยังมีการเพิ่มทัศนะของพระไทยเข้าไป ซึ่งพระไทยสมัยโบราณเขายังแตกออกเป็นสองส่วนเลยส่วนของอยุธยาก็ส่วนหนึ่ง ส่วนของเชียงใหม่ก็ส่วนหนึ่งสองส่วนเนี่ยเขาจะแข่งกัน ทางอยุธยาก็เป็นพระอะไรพระเจ้าอะไร พระเจ้า ไตรโลกนาถ ไตรโลกนาถเนี่ยอาจารย์ไม่รู้อาจารย์อาจจะจำผิดนะ คนหนึ่งอ่ะไตรโลกนาถคนหนึ่งอ่ะติโลกราชซึ่งมันความหมายเดียวกัน งงไหมติโลกราชเนี่ย น่าจะเป็นทางเชียงใหม่เดี๋ยวต้องไปเปิดคัมภีร์เพราะไม่ได้เปิดนานนะ <laughs> สององค์เนี่ยเขาเกิดอยู่ในยุคเดียวกันแล้วทั้งสององค์เนี่ย เขาศรัทธาศาสนาอยู่แล้วเขาก็ส่งพระไปเรียน ส่งพระไปเรียนที่ศรีลังกาติโลกราชกับไตรโลกนาถเนี่ย เป็นพระราชาองค์หนึ่งอยู่ทาง อยุธยาองค์หนึ่งอยู่ทางเชียงใหม่ใช่ไหม พอส่งไปเรียนเพิ่นแต่งฉัน ในภาษาบาลีมันก็กลับมาแต่งเป็นคัมภีร์ เล่าถึงอานิสงส์ของการสร้างเจดีย์อานิสงส์ของการสร้างพระพุทธรูปอนุนอันนี้อันนั้นอะไรต่างๆซึ่งมันจะไปบวกกันกับความเชื่อในพื้นในท้องถิ่น มันจะไปบวกกันกับความเชื่อในท้องถิ่นต่างๆบวกเข้ามาบวกเข้ามาบวกเข้ามา ซึ่ง ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ย มันมีคนกลาง คนกลางคือนักภาษาศาสตร์บ้าง นักประวัติศาสตร์บ้างที่เขาไปขุดที่เขาตามไปขุดตาม ร่องรอยเก่าแก่อะไรต่างๆตามอินเดียบ้างตามอัฟกานิสถานบ้าง <coughs> ตรงไหนมันมี ร่องรอยอารยธรรมอะไรต่างๆเขาไปตามคุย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 ไปเจอคัมภีร์อะไรมาก็เอามาอ่านหมดเลยนะเอามาอ่านเอามาแปลช่วยกันหลายๆฝ่าย เพราะมันเป็นภาษาโบราณภาษาโบราณต้องอาศัย หลายๆฝ่ายช่วยกันอย่างนักภาษาศาสตร์ ภาษานี้ มันขึ้นจมูกมันควรจะแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมคุณครูเคยเรียนเนาะภาษาศาสตร์เนาะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแต่ว่าคนชำนาญไงคนชำนาญเขาชำนาญ อาจารย์เรียนภาษาศาสตร์นี่จำไม่ได้หรอกถึงทุกวันนี้ เอาแค่สอบตอนนั้นแหละพอมาถึงตอนนี้มันลืมหมดแล้ว เสียงขึ้นจมูกเสียงนาสิกบ้างอะไรบ้าง <coughs> ภาษาศาสตร์คือถ้าเกิดลิ้นมันขึ้นอย่างเงี้ย มันควรจะหมายถึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเสียงมันขึ้นจมูกมันควรจะหมายถึงอะไรเสียงกึกเสียงก้องเสียงอะไรก็ว่าไป เขาก็ช่วยกันแปลออกมา สุดท้าย มันก็มาตรงกันกับหลักฐานเดิมๆเดิมๆที่มันมีอยู่ที่มันถูกสืบทอดมาจากคน สืบทอดมาจากคนที่เขาถ่ายทอดมา ศาสนาพุทธมันมีข้อดีอยู่อย่าง คือ ท่านให้ทรงจำ ท่านไม่ค่อยจริงๆท่านไม่ค่อยให้สนใจเรื่องการบันทึกนะยุคแรกๆเนี่ยท่านจะไม่ค่อยสนใจเรื่องการบันทึกท่านจะให้ท่องปากกับปากเลย อาจารย์หนึ่งรูปเอาลูกศิษย์ไปสัก4 องค์ อาจารย์หนึ่งรูปเป็นพระไตรปิฎกเคลื่อนที่เลยบอกเป็นคำเป็นคำเป็นคำท่องท่องเอาสมัยยุคนาลันทาเนี่ย อาจารย์หนึ่งองค์เนี่ย มีลูกศิษย์แค่4 องค์เองนะห้องเรียนหนึ่งห้องเรียนหนึ่งเนี่ย เรียนตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกทุกวันทุกวันท่องท่องท่องจำท่องจำเขาเรียกมุขปาฐะมุขปาฐะคือปากต่อปากมุขแปลว่าปาก ปาฐะก็นี่แหละ สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรา ท่องเนี่ยแหละท่องจำ เขาทรงจำกันมามันเลยมีสายนี้ สายที่ท่องจำกันมานี่ส่วนนี้รวมด้วย แต่ถ้าเกิดอาศัยแต่สายนี้ก็ไม่แน่ว่ามันจะรอดไหม เพราะบางทีอาจจะเติมอาจจะจำผิดจำถูกก็เติม ส่วนของตัวเองเข้าไปบ้างก็น่าจะมี <coughs> แล้วก็เพิ่งมาบันทึกเป็น ลายลักษณ์อักษรกันกับยุคพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นสลักไว้ที่ เสาอะไรต่างๆคือหลักฐานพวกเนี้ย พอมัน มาถึงยุคหลังมาพวกตะวันตกเขาชอบ พวกตะวันตกนี่เขาเท่าที่อาจารย์ ดูสิ่งที่เขาทำอ่ะคือเขาไม่ใช่ เขาทำตัวเป็นกลางเขาไม่ได้เข้าข้างศาสนาใดศาสนาหนึ่งเวลาเขาพูดเวลาเขาวิจารณ์เขาก็วิจารณ์ตรงๆตรงๆทุกศาสนา อาจารย์ก็เลยเชื่อว่าศาสนาพุทธเขาก็ไม่ได้บิดเบือน ซึ่งมันมีหลักฐานแต่ละชั้นแต่ละชั้น คุณครูสมัยเป็นเด็กเรียก เนื้อวัวว่าอะไร เรียกว่าเนื้อหรือว่าเอิ้นว่าสิ้น ทุกวันนี้มีสิ้นไหมทุกวันนี้อ่ะ เด็กทุกวันนี้ไม่รู้จักสิ้นเลยซ้ำไปรู้จักไหมคุณหญิงหนูสิ้นคืออะไร อย่างดีก็เนี่ยเอาสิ้นกับเนื้อมาผสมกันกลายเป็นเนี่ยใช่ไหม เอาสระเอียกับ สระเอือของภาษาไทยมันเป็นยุคผสมผสานเนี่ยชั้นของภาษา ชั้นของภาษาแต่ละยุคแต่ละยุคมันไม่เหมือนกันนักภาษาศาสตร์เขาเลยจำแนกได้ว่าเนี่ยมันถูกเสริมเข้ามาใหม่เป็นยุคเป็นยุคเป็นยุคเขาก็พิสูจน์กันอย่างเงี้ย เขาก็ตามหาว่ามันมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน จริงๆหลักฐานพวกนี้มันมีหมดเลยนะ มันมีหมดเลยว่าตรงนี้โดนเติมมา ในยุคของพระเจ้าอโศกอย่าง อภิธรรมปิฎกอย่างเงี้ย สมัยก่อน ตอนทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง พระอรหันต์500 รูปมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน มี พระอานนท์วิสัชนาพระธรรมเขาเรียกพระธรรมนะยุคแรกเขาไม่ได้เรียกพระสูตร พระอานนท์นี่เป็นผู้วิสัชนาพระธรรม พระ อุบาลีเป็นผู้วิสัชนาพระวินัย มีพระมหากัสสปะเป็นประธานแล้วก็มีภิกขุ ที่จะมาเป็นองค์คณะกันเนี่ย500 รูปการสังคายนาพระไตรปิฎกไม่ใช่แค่การมาคุยกันอย่างเดียวนะ สององค์นี้เป็นคนสาธยายเป็นคนสาธยายในสิ่งที่ตัวเองจำมาได้ จากปากของพระพุทธเจ้าพระอุบาลีนี่จำคำมาจากพระพุทธเจ้าเรื่องพระวินัยพระอานนท์จำคำของพระพุทธเจ้ามาทางพระธรรม ท่านให้สาธยายมาทีละบททีละบทภิกขุที่เหลือ ไม่ใช่หน้าที่ฟังอย่างเดียว ต้องจำด้วย งงไหมนง ไล่มาทีละบททีละตัวทีละตัวแล้วภิกขุทั้งหมดต้องจำให้ได้จนกว่ามันจะสาธยายได้พร้อมกันทั้ง500รูป นั่นแหละเขาเรียกว่าสังคายนา งงไหมต้องพรึบพรึบพรึบไล่ไปทีละอันทีละอันตามลำดับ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 เนี่ยเขาเรียกสังคายนา ซึ่ง รูปแบบ การเรียบเรียงเนี่ย ถูกออกแบบเอาไว้โดยพระสารีบุตรพระสารีบุตรเพิ่นออกแบบไว้ก่อนที่เพิ่นจะปรินิพพาน พระศาสดาเพิ่นก็เลยยกย่องพระสารีบุตรว่า เป็นพระที่มีปัญญามากที่สุดในบรรดาสาวกทั้งปวง เพิ่นเป็นเอตทัคคะ ในด้านปัญญามากเพราะเพิ่นเข้าใจ ในอะไรหลายๆอย่างแม้กระทั่งการเรียบเรียงพระธรรมวินัยเนี่ยเพิ่นเป็นคนวางสูตรไว้เลยว่า คัมภีร์เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรอะไรอะไรใน9อย่างเนี่ย ท่านวางไว้หมดแล้ว วางแบบรูปแบบเอาไว้ พอท่านปรินิพพานไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปมีการสังคายนามาเขาก็เอาตามรูปแบบเนี่ย เขาก็มาจัดหมวดมันยังมีหมวดปกิณกะอีกนะหมวดปกิณกะคือทำเล็กๆน้อยๆทำเล็กๆน้อยๆ ที่มันสเปซสปามาเขาก็เอาไปเข้าอีกหมวดหนึ่ง ทำให้มันเกิดการ จำได้ง่าย แล้วมันยังมีอีกอันหนึ่งคำว่าอัตถกถาเนี่ย มันยังมีคำว่ามหาอรรถกถาอีก มหาอรรถกถาเนี่ยคือการอธิบายความ คำของพระพุทธเจ้าโดยพระพุทธเจ้าเอง ใช่ไหมโดยพระพุทธเจ้าเองส่วนอรรถกถานี่คือการอธิบาย คำของพระพุทธเจ้าโดยอาจารย์อื่นๆที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่มหาอรรถกถาเนี่ย มันอันตรธานไปตั้งแต่สมัย อยู่ในศรีลังกาส่วนที่เป็นส่วนอันอธิบายความโดยพระพุทธเจ้าเอง แต่ว่ามันถูกแปลเอาไว้จากภาษาสิงหลกลับมาเป็นภาษาของอินเดียในสมัยนั้น โดย พุทธโฆษาจารย์หลวงพ่อพุทธโฆษาจารย์แต่หลวงพ่อพุทธโฆษาจารย์เพิ่นก็มีเสริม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 แต่ตัวหลักเดิมจริงๆอ่ะ ตัวหลักเดิมจริงๆอ่ะ เขาไม่ได้รักษาเพราะ ตอนมันเข้าไป ในศรีลังกา พระศรีลังกาเขาแปลจากภาษาเก่าให้เป็นภาษาเขา แล้วเขาก็เลยเล่าเรียนกันเป็นภาษาเขาเป็นภาษาสิงหลเนี่ยจนกระทั่งตัวเก่ามันจริงๆเนี่ยมันอันตรธานหายไป แล้วมันก็กลายไปเป็นภาษาสิงหลหลวงพ่อพุทธโฆษาจารย์ก็ไปแปลจากภาษาสิงหลกลับเข้ามา ซึ่งมันก็เปลี่ยนไปแหละ งงไหมหนุ่มพอมันเข้าเป็นภาษาเนี่ยมันก็มีการอธิบายความด้วย โดยพระครูบาอาจารย์ในยุคนั้นนั้นนั้นมันก็เป็นธรรมดาที่มันจะมีการตกบ้างเพิ่มบ้างตกขนาดบัวสามเหล่ายังไงเป็นบัวสี่เหล่าเลย มีในพระบาลีว่าสามก็บัวสามเหล่า แต่ว่าพอมาแปลเป็นไทยเป็นสี่เหล่าไป <laughs> ไอ้บัวสี่เหล่ามันเกิดอยู่ในไทยเนี่ยนะไม่ได้เกิดอยู่ใน ประเทศอื่นอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ไปสามารถเอาไปดูได้ซึ่งถ้าเกิดจะมานั่งคุยกันแบบอาจารย์ดร.ณัฐนันท์เนี่ย จันเบียร์ต้องเก่ง ต้องไปศึกษาทุกอย่างถึงจะมาเถียงแกได้ใช่ไหม แต่ว่า ถ้าเกิดตรงนี้ยอมรับว่าไม่ได้ศึกษามาอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่สนใจ คือสิ่งที่ เอามาปฏิบัติได้จริง เป็นต้นว่าเรื่องสัจธรรมอย่างเงี้ย พระศาสดาท่านพูดถึงเรื่องอะไร ท่านพูดถึงเรื่องสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ไม่ได้เป็นจาก สิ่งใดบันดาลไม่มีสิ่งใดบันดาล อะไรทำนองนี้ ถ้าเขาอ้างเรื่องพระสูตรที่พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์ไปรดน้ำมนต์ที่เวสาลีแค่นี้ก็จบแหละ ไปไม่รอด งงไหมเพราะมันถูกบันทึกเอาไว้อยู่ในพระไตรปิฎก เราจะเอาเราไปเถียงเขา ถ้าเกิดเราไม่ใช่ นักประวัติศาสตร์ที่มันชำนาญการรู้ว่าที่มาที่ไปของคัมภีร์เล่มนี้มันเกิดตอนไหนสมัยไหนยุคไหนปีคศเท่าไหร่ปีพศเท่าไหร่อะไรต่างๆถ้าเราไม่ละเอียดถึงขนาดนั้นยังไงก็แพ้ ยังไงก็แพ้สำหรับคนเขาจำได้ใช่ไหมแล้วเราจะคุยเรื่องอะไรดี <laughs> เราจะคุยเรื่องอะไรดีอย่างนี้เป็นต้น <coughs> อาจารย์ก็เลยว่า คุยเรื่องปรมัตถธรรมเนี่ยมันสบาย คุยเรื่องปรมัตถธรรมมันสบายเพราะว่าหนึ่ง มันมีหลักฐานพูดถึงขันธ์ห้า มีไหม เราแค่เนี้ยขันธ์ห้ามีปฏิจจสมุปบาทมี ระบบพวกนี้มันมีชัดเจนอยู่แล้วขันธ์ห้าอนิจจังทุกวัดสวดหมดเลยรูปังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนิจจังเวทนา อนัตตาสัญญาอนิจจังสัญญาอนัตตาสังขารขันธ์อนิจจังสังขารอนัตตาวิญญาอนิจจังวิญญาอนัตตา แล้วทำไมไปบอกว่าวิญญาณ อัตตา ใช่ไหมเรายังมีเรื่องจะไปเถียงเขาได้ยะและ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีสิ่งพิสูจน์คือเรามี มันเป็นสิ่งที่เรามี เราสามารถที่จะเล่าและให้เขาพิจารณาคือมาดูสิ่งที่ตัวเองมีได้มาเทียบ เคียงกับหลักสูตรของพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นจริงไหม รูปมันไม่เที่ยงจริงไหมธาตุสี่รูปคืออะไรพระพุทธเจ้าท่านว่าไงเวทนาคืออะไรพระพุทธเจ้าท่านว่าไง แล้วมันเป็นอนิจจังยังไงกันแต่ละตัวแต่ละแล้วก็มาดูสิ่งที่เรามีเนี่ยแล้วมันก็จะแจ้งขึ้นแจ้งขึ้น พระพุทธเจ้าท่านว่า ชีวิตคือขันธ์ห้ามันจริงไหม ชีวิตเป็นไปตามการทำงานของขันธ์ห้ามันจริงไหม เมื่อขันธ์ห้ามันทำงานภายใต้ความไม่รู้มันก็เกิดเป็นเวทนาตัณหาอุปาทานจริงไหม ถ้าเกิดเติมองค์ความรู้เข้าไปคือวิชาเติมเข้าไป ตัวเวทนามันเกิดเรารู้แล้วมันก็ถูกละ ตัว ตัณหามันก็ดับตัณหาดับอุปาทานก็ดับอุปาทานดับภพก็ดับภพดับชาติคือการเกิดก็ดับถ้าไม่มีการเกิดชราก็ไม่มี มรณะก็ไม่มีโสกะก็ไม่มีทุกขะก็ไม่มีปริเทวะก็ไม่มีอุปายาสะทั้งหลายก็ไม่มี จึงดับสิ้น จริงไหมมันจริงไหมเนี่ยคือสิ่งเหล่านี้ มันสามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเองเพราะมันมีอยู่ แต่ถ้าเกิดจะไปแข่งกันเรื่องวิชาการเรื่องจำมาเนี่ย เอาแค่พุทธวจนะคำเดียวก็แพ้เขาแล้วเพราะเราไม่รู้รากศัพท์ เราไม่รู้รากศัพท์ความเป็นไปเป็นมาแต่ถามว่ามันมีประโยชน์ต่อชีวิตไหมคุณครู ตัวสระอาเนี่ยนะ มันมีหรือไม่มีเนี่ยแค่คำว่าพุทธวจนะเฉยๆมันดีมันมีผลต่อความดีกับความไม่ดีของเราไหม ไม่มีเนาะ นั่นแหละ คือแปลผิดอยู่แต่ถามว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตไหม มันไม่มีนะ ถ้าเราจะเอาเรื่องปรมัตถธรรมเรื่องความหลุดพ้นน่ะเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจตรงนั้นก็ได้ แต่ถ้าจะเอาเรื่องนี้มาเถียงกันนะมันแพ้อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้เรียน งงไหมหนุ่ม มันก็เป็นของมันอยู่งั้นน่ะ ข้อเสียก็คือว่า เรา ไม่แตกฉานทั้งสองด้าน <laughs> เราไม่แตกฉานทั้งสองด้านกับคาราก็สั่งอยู่มันก็เลย เอาไปเอามาก็จนตรอกพอถูกบี้ในสิ่งที่เราไม่รู้อย่างนี้แต่ถ้าเกิด เราเข้าใจในสัจธรรม มาถกกันเรื่องสัจธรรมเนี่ยก็น่าจะดีกว่าปัญหาก็ยังไม่รู้อีก แม้กระทั่งคำว่าภาวนาพุทโธมันมีข้อเสียยังไงก็ยังไม่รู้ เพราะพุทโธมันเป็นสัญญากับสังขารถ้าไม่รู้กิริยาของขันธ์ห้าที่มันทำงานมันนึกกับคิดมันเป็นยังไง แล้วมันก่อภพยังไง ถ้าเราไม่รู้นะ เราก็ไม่สามารถที่จะทำลายมันได้เราก็ยังเป็นมือโกอยู่ไหม ตราบใดก็ตามที่เรายังมีความรู้สึกว่าตัวตนจริงๆเราคือมือโก ที่คอย ป้องกันไม่ให้กิเลสนะคือไอ้ที่เขายิงมาทั้งหมดน่ะคือกิเลสเนี่ย ไม่ให้มันเข้าสู่โก มันถึงจะถึงความเป็นอุเบกขา คือใจเป็นอมตะเนี่ย เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ไหม เป็นมิจฉาทิฏฐิเบื้องปลาย คือการจะทำลายสังสารวัฏมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันยังมีเราอยู่ ในวิญญาณขันธ์เนี่ยสำคัญว่าวิญญาณคือมือโกเป็นตนเอง แต่ว่าเราอริยะเขารู้ว่ามือแม้มือโกเนี่ย มันดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมันยังมีปัจจัย ปัจจัยหนึ่งก็คือตัวรูปขันธ์ยังไม่แตกวิญญาณมันยังมีที่อาศัย แม้วิญญาณขันธ์แตกแต่วิญญาณมันมีที่อาศัยในส่วนของนึกกับคิด นึกกับคิดมันก็ยังมีนาเนื้อนาเป็นที่ตั้ง ในขณะนั้นมันย่อมสร้างอัตภาพใหม่ขึ้นมาได้ นั่นแหละคือภาวะแห่งอัตตาความเป็นต้นมันไม่สามารถที่จะทิ้งความเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารได้ จนกว่าว่าเราจะรู้ว่าแม้มือโกเนี่ยหรือว่าจิตเนี่ยตัวรู้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรามันแค่เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ อาศัยเหตุมันจึงเกิด ถ้าเหตุมันดับมันก็ดับไปถ้าเกิดมือโกเนี่ย มันยังไปอาศัยนามขันธ์อยู่ เป็นต้นว่าเราอยู่กับพุทโธ เรายังนึกพุทโธพุทโธแล้วปิติมันเกิด ปิติมันเกิดหรือไม่ก็เราอยู่กับพุทโธพุทโธ เราไม่คิดถึงเรื่องอื่นเลยกิเลสอาสวะอื่นไม่ครอบงำ แต่เรายังมีความสำคัญว่าฉันนิ่งฉันนิ่งฉันนิ่งฉันไม่มีกิเลสยังเข้าใจว่าไอ้ตัวนึกพุทโธเป็นเราเนี่ยเกิดอีกไหม เพราะความสำคัญมั่นหมายว่าวิญญาณขันธ์เป็นตนยังเป็นอยู่ ยังเป็นอยู่อยู่ตราบใดการเกิดอีกย่อมมีเป็นธรรมดา อันนี้มันเป็นส่วนของปรมัตถธรรม ซึ่งมันสามารถพิสูจน์กันได้ ก็เลยไม่สงสัยดอก จริงๆก็ไม่ได้ไปฟังเขาคุยกันอะไรยืดยาวดอกแต่ก็เห็นอยู่ ก็เลย อาจารย์เบียร์แกก็เลยโดนติทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายจำ คัมภีร์มาได้ทั้งหมดแล้วก็ฝ่ายพุทธวจนะก็ยังโจมตีแล้วก็ยังโดนฝ่าย ไสยศาสตร์โจมตีด้วย <laughs> ในโดนลุมทั้งสามด้านเลย เพราะว่าอาจารย์เบียร์แกไปเอาพุทธวจนะมาเฉพาะส่วน ที่อ้างว่า <coughs> เป็นคำของพระพุทธเจ้าที่ท่านปฏิเสธเรื่องหมอดูบ้าง ปฏิเสธเรื่องพระพุทธรูปบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งมันเป็นปรมัตถะไหม มันไม่ได้เป็นอ่ะมันเป็นแค่ความจำเฉยๆว่านี่ถูกนี่ผิดนี่ถูกนี่ผิด มันก็เป็นเรื่องภายนอกอยู่ดีอาจารย์ว่า เอาไปเอามามันก็เลยเหมือนมาคุยกันในเรื่องไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ บางเรื่องเรื่องบางเรื่องอ่ะ เราไม่ควรจะไปพูดก็ได้ แต่ว่าเราก็เสริมบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นธรรมดาให้เข้าถึง อย่างประเพณีของชาวบ้านเขาทำอ่ะบุญข้าวจี่อย่างเงี้ย ทำไงเราจะคุยเรื่องบุญข้าวจี่ให้เกิดสมนัตใจแล้วก็ละอาสวะได้ ก็ อันนั้นไง <coughs> อนุปุพพิกถาห้า ชาวพุทธทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน เขาจะมีพื้นฐานอยู่เรื่องหนึ่งที่มันมีเท่ากัน คือการเสียสละคือการให้ ใช่ไหม แล้วก็ไปพูดเรื่องให้ว่าให้ยังไงถึงจะบริสุทธิ์ นะ ให้บริสุทธิ์แล้วมันจะส่งผล อย่างไร ที่ดีกว่าให้แบบไม่บริสุทธิ์ ทำให้เขารู้สึกดีใจอยากจะทำในการอยากจะให้มันบริสุทธิ์ขึ้นแล้วก็อยากที่จะให้ พอพูดไปแล้ว ยังพูดโทษของการให้อีก พูดถึงโทษของผลของการให้เพราะการให้มันจะได้มาซึ่งความเป็นเทวดา พระพุทธเจ้าท่านยังไปเล่าอีกว่าเทวดายังตายนะ งงไหมนง พูดถึงโทษของกาม โทษของกามมาสุขเนี่ยสุดท้ายก็ตายอยู่ดีแล้วก็มาเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ยสิ่งที่มันเป็นบรมสุขจริงๆคือนิพพาน หมู่สัตว์ทั้งหลายควรเข้าถึงพระนิพพานใครไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกต้องถึงนิพพานให้ได้ ทำยังไงถึงจะถึงนิพพานได้ ต้องรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราขันธ์ห้าเป็นอนิจจังขันธ์ห้าเป็นทุกขังคือแตกสลาย เมื่อเข้าใจมันเกิดความหน่ายถ้ามันไม่หน่ายก็ต้องเดินมรรคเดินมรรคไปเพื่อให้มันเกิดการคลายการยึดถือคลายความยึดถือ อย่างนี้ตามลำดับไปจะทะเลาะกันไหม อาจารย์ว่าไม่น่าจะทะเลาะกันเนาะ วันนี้ก็วิจารณ์แบบสุ่มสี่สุ่มห้าไปงั้นแหละ <laughs> ตามความเห็นของเจ้าของอาจารย์ก็เลยไม่ค่อยจะรุนแรงอะไรมาก เราให้ฟังในส่วนของปรมัตถะแต่บางคนเขาบอกว่าอาจารย์ชอบพูดธรรมะลึกๆชาวบ้านไม่รู้เรื่องอาจารย์ว่าดูถูกปัญญาชาวบ้านเขาเกินไป อาจารย์ว่ามันเป็นของดีด้วยซ้ำไป รับพร
รับกองกัดวาจา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพะโรโคเวนัสโต มาเตภวันวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิเลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันเต อายุวันโนสุขัง ภาลังภาวตุสัพพมังคารังราคันโตสัมมาเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนัสตตาโสเตภวันตุเต ภาวันตุสัมมามังคาลังราคันโตสัมมาเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนัสตตาโสเตภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคารังราคันโตสัมมาเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสตตาโสเต ภาวันตุเต